สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ พามาเบิ่งบักเขือครับพี่น้อง มะเขือหน้าฝน ช่วงนี้นะครับ โรคเชื้อราครับพี่น้อง โดยเฉพาะเชื้อราในดิน เชื้อราในโคนนะครับ บวกกับฝนตก ก็สิทำให้โคนต้นเน่าได้นะครับ หรือว่ารากเน่าครับพี่น้อง ก็ผมใช้วิธีป้องกันนะครับ ด้วยการฉีดพ่นนะครับ สารกำจัดเชื้อรานะครับพี่น้อง ผมใช้ปูนขาวนะครับ ปูนขาวโดโลไมต์ครับพี่น้อง เอามาแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับ ตื่นเช้ามาเฮาก็มาเอาเฉพาะน้ำใสๆนะครับ เอามาฉีดมาพ่นครับพี่น้อง เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับพี่น้อง นอกจากนี้แล้วก็ยังมีโรคเพลี้ยต่างๆนะครับ เพลี้ยแป้งครับพี่น้อง ราสนิมนะครับ ในใบในหมากนะครับพี่น้อง เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยไฟนะครับพี่น้อง โอ้ โรคหลายนะครับ ผมก็ใช้วิธีป้องกันนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นนะครับ ด้วยยาเส้นนะครับ น้ำหมักยาเส้นเหล้าขาวครับพี่น้อง ที่ผมเคยบอกพี่น้องไปนะครับ เอามาฉีดมาพ่นสลับกับสารอะบาเมกตินนะครับ สลับกันครับพี่น้อง ฉีดพ่นกำจัดพวกเพลี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยแป้งนะครับ แมงหวี่ขาว พวกราต่างๆนะครับพี่น้อง เพลี้ยจักจั่นจั่งซี้นะครับ ได้ผลครับพี่น้อง เราก็ต้องป้องกันไว้นะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมาดิดใบนะครับ ทำการตบแต่งใบช่วงล่างนะครับ บ่ให้ต้นใบมันหนานะครับพี่น้อง เพื่อป้องกันโรคแมลงต่างๆนะครับ ผู้ลางคนเขาก็เอิ้นว่าแต่งสาวให้มะเขือนะครับ ถ้าหากพี่น้องบอกปลูกหลายว่าซั่น แต่งบ่ได้ดอก อันนั้นก็แล้วแต่สะดวกครับพี่น้อง การปลูกมะเขือหน้าฝนนะครับ ปลูกห่างเอาไว้นะครับพี่น้องสิดีนะครับ ห่างระหว่างต้นอย่างน้อยก็ 1 เมตรนะครับ ห่างระหว่างแปลงเนี่ยอย่างน้อยๆก็เมตร 50 นะครับ ห่างหลายกว่านั้นแฮ่งดีนะครับพี่น้อง เพราะว่ามะเขือเพิ่นสิเป็นทรงพุ่มใหญ่นะครับ ปลูกใกล้ชิดเบียดกันบ่ดีครับพี่น้อง มันสิได้แต่ใบนะครับ มันบ่ค่อยมีหมากนะครับ การให้ปุ๋ยผมให้สูตร 15 15 ครับ สูตรเสมอพี่น้อง มาถึงตัวนี้เร่งหมากนะครับ เร่งหมากเร่งผล ให้ผลให้หมากหน่วยใหญ่นะครับ ผมใช้สูตร 13 13 21 นะครับพี่น้อง เร่งหมากเร่งหน่วยเร่งผลนะครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการเร่งหมากเร่งผลนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ